ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Mind K Channel อีกรอบหนึ่งครับ วันนี้ผมจะมาสอนเสียงที่ผมเล่นบ่อยมากๆใน combo นะครับ แล้วก็เป็นเสียงที่เรียกได้ว่าเป็นเสียง special sound เลยก็ว่าได้เป็นเสียงที่พิเศษนะครับ เป็นเสียงที่ผมลองดัดแปลงเองนะครับ ก็คือว่ายังไม่เคยเห็นใครเล่นเหมือนกันนะ แต่เป็นเสียงที่ผมดัดแปลงแล้วก็ประยุกต์ใช้เองนะครับผม ก็สำหรับเสียงนี้นะครับ ลักษณะของเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สลับเสียงนี้นะครับยังไม่มีชื่อที่เรียกเป็นจริงเป็นจังนะครับผมเพราะว่ายังไม่มีใครเอามาใช้ในการแข่งหรือว่าเราไม่ค่อยแบบคุ้นหูไม่เคยเจอไม่อะไรอยู่แล้วนะครับเป็นเสียงที่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามีคนทำได้หรือเปล่าแต่ว่าในความรู้สึกผมมันเป็นเสียงที่ใหม่แล้วเป็นเสียงที่ผมลองเอามาประยุกต์ใช้กันเองนะครับผมก็สลับเสียงนี้นะครับอย่างที่เขาเรียกว่า K-Laser ที่จริงไม่ใช่ชื่อเสียงนี้นะครับผมเพราะว่าเสียงนี้นะครับลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับตัว K-snare ออกนะครับแล้วก็จะมีบวกกับ POH snare นะครับโดยดั้งเดิมของ POH snare เนี่ยเสียงมันก็จะคล้ายๆกับเลเซอร์อยู่แล้วแต่พอผมทำออกมาเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นเสียงเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ที่จริงก็คือจะเป็นเสียง K แล้วก็มีตัว POH snare ออกมานะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสอนเสียงนี้เลยละกันนะครับอย่างที่เขาว่าเป็น K-Laser นะครับแต่ผมยังไม่มีชื่อเรียกกันจริงๆจังๆนะเพราะว่าผมเพิ่งแบบฝึกมาเองนะครับแล้วก็เสียงนี้ไม่ได้ยากนะครับถ้ามีพื้นฐานนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอเรียกเสียงนี้ว่าอะไรดี เป็น อ่าเสียงอะไรดี ช่วยคิดหน่อย เรียกในการสอนนะ เอาเป็นเสียง เคโพ เสียงนี้นะครับที่แน่นอนเลยที่จะต้องมีเสียงพื้นฐานที่ในการจะฝึกให้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ทำได้เลยนะครับอันดับแรกพื้นฐานจะต้องมีเสียง POH snare นั่นเองนะครับผม แล้วก็เสียงที่สองนะครับจะเป็นเสียง K ออกมานะครับที่เหมือนกับของโวโคด้านั่นเองนะครับที่เขาจะเล่นแบบ
Stuck in your own mind. Turn to your demons, plus you think it's fine.
อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเสียงเขาจะเป็นเหมือน K ออกมานะครับเวลาเขาใช้พูดนะครับ ก็คือจะเหมือนเป็นตัว K ออกมานะครับก็คือจะต้องมีสองเสียงนี้นะครับอันดับแรกก็คือ POH snare สองก็คือเสียง K ออกมาที่แบบที่โวโคด้าเขาเล่นอ่ะอยากให้ทุกคนเล่นมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเสียงที่ว่าเท่สุดๆเลยนะครับผม โอเคก็ที่จริงนะครับผมเสียงนี้นะครับถ้ามีพื้นฐานจาก POH snare แล้วมีจาก K ออกของ Vocoda แล้วเนี่ย ก็สามารถทำได้เลยไม่ต้องให้ผมมาทำคลิปสอนนะครับแต่ก็เดี๋ยวคลิปนี้มันจะสั้นไปเดี๋ยวผมจะแนะนำเทคนิคการทำ POH snare ในฉบับของผมแล้วกันแล้วก็ตัว K ออกเนี่ยอาจจะเล่นแบบไหนอาจจะแบบบางคนอาจจะทำเหมือนกันแต่ว่าอาจจะใช้แบบคนละมุมกันหรืออะไรยังไงนะครับผมก็เทคนิคในการทำ POH snare ของผมนะครับก็คือว่า ตอนแรกนะครับก็คือให้ทำ POH snare เป่าออกมานะครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่อยากดูตรงนี้ก็ข้ามไปไปดูตอนที่ทำฝึกทำอะไรก็ได้เดี๋ยวผมทิ้งเวลาให้นะครับว่าเป็นเวลาช่วงไหนนะข้ามไปดูเลย คือตอนนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคก่อนแล้วกันนะครับผมก็สำหรับเทคนิคการทำ POH snare ของผมนะฮะก็คือว่าอย่างต่างชาติเนี่ยเขาก็จะบอกว่าลิ้นเนี่ยไม่ต้องแตะหลังฟันล่างใช่ไหมอาจจะแตะก่อนแล้วค่อยขยับมาข้างหลังใช่ไหมแต่ของผมนี่คือลิ้นแตะหลังฟันล่างเลยนะครับผมนะฮะแตะเลยนะฮะ แตะเลยนะครับ ก็แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่หลายๆคนทำไม่ติดเนี่ยบางทีเวลาเป่าออกมาใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนการผิวปากจะมีแต่เสียงลม หรือว่าบางคนเนี่ยมันมีเสียง POH snare เบาๆแล้วเริ่มมีเสียงแหลมแล้วแต่ว่าเสียงลมก็ยังเยอะอยู่ มันคืออะไรและมัน ถูกหรือเปล่านะครับ ก็ในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะฮะที่ผมฝึกแรกๆนะครับ ตอนแรกเลยคือผมเป่าอย่างนี้ทั้งวันเลยนะครับนะแล้วก็เป่า เอ้ยมันยังไม่ติดดิตอนแรกตอนแรกก็เป่าแบบ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยบางคนก็จะเอาลิ้นออกมาเยอะอย่างนี้นะฮะ ก็อาจจะไม่ติดเลยก็ได้นะครับ ก็คือว่าแนะนำนะครับ ให้เอาลิ้นเข้าไปข้างในไม่ต้องออกมาเยอะนะฮะก็ดูจากปากผมนะดูอย่างนี้นะ คือลิ้นเนี่ยมันจะอยู่ห่างจากฟันบนนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราเป่านะครับ ตอนฝึกแรกๆ ให้พยายามจับความรู้สึกจากลิ้นนะครับ ตรงไหนนะครับ ตรงไหนของลิ้นก็คือตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ หรือที่เราทำลิ้นออกมาเนี่ยเหมือนสไลเดอร์เนี่ยให้เราจับความรู้สึกตรงนี้นะฮะ ให้เราจับความรู้สึกตรงนั้นนะครับ แล้วก็เป่าออกมานะครับ โดยพยายามเน้นกับความรู้สึกของลิ้นนะครับ อาจจะมีการเกร็งบ้าง หรืออาจจะมีการที่ให้ลมมันผ่านลิ้น ก็คือความรู้สึกที่ผมฝึกแรกๆเนี่ยคือว่าตอนเป่ามา พยายามจับความรู้สึกของลิ้นนะครับ มีการเกร็งบ้าง มีการเป่าออกมาให้มันเหมือนพุ่งออกมาตรงเป็นสไลเดอร์พุ่งตรงอ่ะ โดยมีความรู้สึกของลิ้นอยู่นะครับ ก็คืออย่าไปเมินลิ้นไม่ใช่ว่าลิ้นวางเสร็จปุ๊บแล้วก็เป่าลมออกมาเลย ถ้าเราเอาลิ้นวางเฉยๆแล้วเราเป่าลมออกมาเลยเนี่ย โดยไม่สนใจลิ้นน่ะ เป็นอย่างเงี้ย ก็คือมันจะต้องมีการเกร็งของลิ้นด้วยนะครับ นิดนึงนะครับ นิดนึงเกร็งให้มันอยู่ตัวแล้วก็เวลาลมผ่านเนี่ยมันจะได้ผ่านแบบมีความแข็งตัวของลิ้นแล้วลมมันผ่าน คืออย่าเมินลิ้นนะครับผมพยายามโฟกัสกับลิ้นด้วยเวลาฝึก POH snare นะครับ แล้วก็เวลาฝึกไปสักพักเนี่ยให้เราเป่าไปเรื่อยๆ แล้วคราวเนี้ยพอตอนแรกๆที่มันเริ่มติดอ่ะเสียงมันจะมีเสียงเบาๆแบบ ซึ่งเสียงเนี่ยมันจะมีเสียงแบบ เนี่ยเสียงมันจะมันจะมีเสียงเนี่ยเบามากๆเลยนะครับ ก็คือถ้าเราทำเนี่ยเราจะได้ยินคนเดียวเว้ยคนอื่นจะไม่ได้ยินเลยนะครับ ก็คือตอนแรกๆก็จะมีเสียงนั้นติดมานิดหนึ่งบ้าง ถ้าเกิดติดตรงนั้นถามว่าถูกไหมถูกแล้วนะครับ แต่เหลือที่ว่าเราจะปรับยังไงให้เสียงนั้นอ่ะมันชัด ก็คือเราต้องหาจุดของมันละว่าจะทำให้ให้ยังไงให้เสียงมันชัดนะครับ แล้วพอเสียงมันเริ่มชัดขึ้นมานะครับ คราวนี้ปัญหาต่อไปในการทำ POH snare ก็คือว่าเราใช้ลมเยอะไป เยอะในที่นี้หมายถึงว่าเรามีเสียง POH snare แล้วแต่ว่า เสียงลมมันยังกลบอยู่ เช่นเวลาเราบันทึกใส่โทรศัพท์เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เนี่ยลมมันเยอะเกินไปนะครับ คราวนี้เราก็ต้องแก้ยังไงเล่นบ่อยๆนะครับ เล่นให้มันบ่อยๆเลยแล้วคราวนี้ เราจะรู้เองอ่ะเอาประมาณนี้ว่าเราจะรู้เอง นี่ก็จะเป็นการฝึกโพสแนในฉบับของผมนะฮะก็คือมันเป็นสิ่งที่เท่แล้วก็อยากให้ทุกคนทำเป็นมากๆนะครับ อืม แล้วก็เสียงต่อไปนะครับในการทำเสียง ก็คือว่าเสียง K ออกของ Vocoda นั่นเองนะครับ ชื่อเสียงผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมขอเรียกเป็นแบบนี้ก่อนในการประกอบการสอนนะครับผม ก็คือเสียงนี้นะครับ จะไม่ใช่เสียงแบบพูดกะกะกะออกมานะครับ ปกติ K ออกเราจะเข้าใจในแบบที่ว่าพูดกะออกมาใช่ไหมแบบ G กะแค่ T K ตัวเล็ก K ออกตัวเล็ก K ใหญ่ก็คือ K snare G กะเคก็ ใช่ไหมแต่เนี้ยไม่ใช่กะ แต่จะเป็น งงไหม ถ้าผมสอนเสียงเนี่ยก็คงจะอีกนานเลยนะครับ ก็คืออีกหลายนาทีเลยเพราะว่า มันจะต้องมีพื้นฐานจาก duck sound มีการแบบปล่อยลมมาให้แก้มมัน เดี๋ยวผมทำคลิปสอน K แยกแล้วกันในวันพรุ่งนี้นะครับ จะสอนแบบ K แยกออกมาเลยนะครับ เพราะว่าเสียงนี้ที่จริงทุกคนต้องมีอยู่แล้ว บางคนมี K snare ใช่ไหมทำ K snare เข้าอย่างเดียว เวลาเราไปเล่นแบบพวก throat bass อะไรเงี้ย มันก็จะ มันก็จะแบบมีช่วงตัด เห็นไหมแต่ถ้าเกิดฝึกเสียงนี้ได้ เราก็จะไม่มีช่วงตัดแล้ว เพราะว่ามันเป็นเสียงออกมานะครับ ไม่ใช่เสียงเข้าเหมือน K snare จะเป็น K ออกมานะครับ ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ มันก็จะมีช่วงตัดนิดเดียวแต่ว่ามันต่อเนื่องกว่า K snare เยอะ ก็คือเป็นเสียงที่ทุกคนต้องฝึกนะครับ ก็สำหรับคนที่ทำเสียง K ออกไม่ได้เดี๋ยวผมทำคลิปสอนคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมาสอนอันนี้โดยตรงก่อนนะครับ เพราะว่า มีเวลาไม่เยอะนะครับ โอเค โอเค เรามาเริ่มสอนเสียงนี้กันเลยดีกว่านะครับ ก็วิธีการทำไม่ยาก step แรกนะครับ ให้เราทำ POH snare แบบเฉยๆก่อน ให้มันติดเสียงเนี่ย POH snare เล็กๆก็ได้แบบเป่าลงมาก่อน และให้เราจำรูปแบบปากในการทำ POH snare ค้างไว้ ค้างไว้นะฮะ และใส่ K ออกได้เลย แค่นี้ติด ติดแล้ว แต่คราวนี้เราก็เหลือที่ว่าเป็นลูกเล่นละ เช่น ตอนทำอาจจะแบบ ก็คืออาจจะแบบค่อยๆเปิดปากออกมาเหมือนเราทำแบบ เหมือนเราทำแบบ ก็ติดแล้วนะครับ ก็คือ แล้วก็ใส่ K ออก ติดแล้วครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็สำหรับเสียงของ Vocoder นะครับ ที่เหมือนเป็น K ออกนะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้สอนเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมสอนแล้วก็ลงให้นะครับผม ก็รอติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครใครทำ K ออกได้แล้วนะครับ ก็ฝึกได้แน่นอนครับทำได้แน่นอนสำหรับคนที่ว่ายังไม่ได้เดี๋ยวรอดูคลิปพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมอัดคนละวันกันนะครับ ก็เจอกัน อี พี หน้านะครับ เจอกันพรุ่งนี้แหละ อืมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ เห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์ กดแชร์นะครับ กดแชร์ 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 พูดอะไรไม่รู้ ไปแล้ว